ชุมชน Game for All หายไปพักหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเกมก็ยังปล่อยให้เพื่อนๆได้เล่นอย่างต่อเนื่องก็ ยี่สิบเอ็ด เกม แต่วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันตัวนี้สักตัวหนึ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับ
Button สุ่มตามใจชอบ
อ่ะจากทางทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ก็คือสุ่มตามใจชอบ นอกจากในส่วนของ เอ ไอ จะมาช่วยพัฒนาเกมแล้วนะครับ ยังสร้างสรรค์พวกมินิมินิโปรแกรมหรือตัวช่วยต่างๆ ที่เราอาจจะอยากให้เขาสร้างขึ้นมาช่วยเหลืออย่างตัวเนี้ยสุ่ม
Button สุ่มตามใจชอบ
สุ่มตามใจชอบ หลายคนก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ เราก็สั่ง Siri ให้สุ่ม สั่งเอ่อ Google Assistant ให้สุ่มก็ได้ ก็ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเออมีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เราอยากจะเพิ่มล่ะ ตัว Siri หรือ Google Assistant ก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้กันครับอ่ะก็เข้าที่ชุมชน Game for All ของเรานะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมก็จะแปะลิงก์ก็คือลิงก์เดิมนั่นแหละครับ แต่ก็จะแปะไว้ใน description กับใน Facebook เหมือนเดิมเนาะ
การโหลดเสร็จสมบูรณ์โปรแกรม
ถ้าคุณเข้ามาเจอเกมต่างๆนะครับอ่าเจ้าเป็ดจอมกวน Pop It หรือจะเป็นเกมต่างๆ อีกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมเนี่ยครับ เข้ามาตัวสุดท้ายเลยคือสุ่มตามใจชอบ เผื่อเพื่อนๆอาจจะได้นำไปใช้ในเวลาจัดกิจกรรม หรืออยากจะจับสลากฉลากต่างๆ ก็ได้นะครับอ่ะ
Heading Level หนึ่งโปรแกรมสุ่มตัวเลข
เนี่ยครับ ชื่อโปรแกรมสุ่มตัวเลขเลย
มีสามโหมดการสุ่มให้คุณเลือก
อ่ามี สาม โหมดนะครับ
Button สุ่มตัวเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
ก็อ่ะนี่แหละครับ สุ่มตัวเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า อันนี้เป็นพื้นฐานเลย ก็อ่ะเราลองใช้โหมดแรกกันครับ ก็คงไม่มีอะไรมากครับ Enter เข้าไปปุ๊บ
โปรแกรมสุ่มตัวเลข
จะใช้บน Windows เนี่ย ผมว่าตอนนี้เสถียรสุดแล้ว ใช้บน Android ก็โอเค แต่ใช้บน iPhone ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเขามีการบล็อกเรื่องของเสียงผมนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ยังทำงานได้ตามปกติ เราเมื่อเข้ามาแล้วจะอยู่ที่ปุ่ม
เริ่มสุ่มทันที Button โฟกัส
เริ่มสุ่มทันทีนะครับ เนี่ยเขียน เอ ไอ บอก เอ ไอ ได้ด้วยว่าเข้ามาในหน้าต่อไปอยากให้ไปอยู่ที่ปุ่มไหนเนี่ย อืม เนี่ยเราก็แค่กด Enter ต่อได้เลย อ่าวงล้อก็จะหมุน แต่จริงไม่มีวงล้อนะเป็นเทค
หกสิบแปด
เนี่ยหกสิบแปด และเราก็จะอยู่ที่ปุ่มสุ่มอีกครั้งทันทีเลยนะครับ ก็กด Enter ต่อได้เลย
กำลังสุ่ม Unavailable หกสิบสาม
เนี่ยหกสิบสาม ก็จะเป็นการสุ่มตั้งแต่ตัวเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า แบบอัตโนมัติให้ เราต้องการสุ่มใหม่ Enter ใหม่
กำลังสุ่ม Unavailable สี่เจ็ด
ทางทีมงานเราตั้งค่าไว้ว่าไม่ให้ซ้ำตัวเลขเดิมนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ออกเลขเดิม ถ้าต้องการปรับค่าให้เป็นหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า ครบถ้วนอีกทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัวเลขใหม่ ให้กดแท็บมาหรือกดลูกศรลงอ่ะกดแท็บ
สุ่มใหม่ button
จะมีคำว่าสุ่มใหม่คำว่าสุ่มอีกครั้งเนี่ยตัวเลขที่เคยสุ่มไปแล้วเนี่ยถ้าเรา shift tab กลับมา
สุ่มอีกครั้ง button
สุ่มอีกครั้งนะครับ อันนี้สื่อนี้ผมผมทำเพื่อนเพื่อนคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ
New notification
ถ้าที่สุ่มอีกครั้งที่เรากดอยู่ตลอดเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกับเลขที่เคยออกไปแล้วเนี่ยผมกด enter ที่สุ่มอีกครั้ง
ยี่สิบเจ็ด
อ่ะก็จะตัวเลขก็จะไม่ซ้ำแต่ถ้าเราแท็บมาที่ปุ่ม
สุ่มใหม่ button
สุ่มใหม่หรือเลื่อนลูกศรลงมาที่สุ่มใหม่เมื่อกด enter ไปปุ๊บ
สุ่มตัวเลขหนึ่งถึงเก้าสี่เก้า heading level สองเริ่มสุ่มทันที button ประวัติการสุ่ม colon heading level สามเลือกโหมดสุ่มใหม่
อ่ะก็ต้องมาหาปุ่ม
เริ่มสุ่มทันที button
เริ่มสุ่มทันทีใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับแต่แต่เขาจะเริ่มแบบหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าครบทุกตัวเลขใหม่เลยอืมโอเคแล้วถ้าเราอยากกลับไปเลือกโหมดก็ไปที่ปุ่มที่ละอยู่ล่างสุดครับ Ctrl N
button เลือกโหมดสุ่มใหม่
เลือกโหมดสุ่มใหม่นะครับ Enter ออกมาได้เลยแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีประวัตินะครับเพื่อนๆสามารถสำรวจด้วยได้มีอ่าเนี่ยผมทำ heading ประวัติไว้
ประวัติการสุ่ม colon head
เนี่ยประวัติการสุ่มแต่ตอนนี้เราไป
button เลือกโหมดสุ่มใหม่
ตอนนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเราเราไปกดสุ่มใหม่ก็เลยยังไม่ได้สุ่มใหม่อ่ะผม Enter ที่เลือกโหมดสุ่มใหม่
มีสามโหมดการสุ่มให้คุณเลือกโดย
นะครับเรามาเลือกโหมดสุ่มใหม
สุ่มตัวเลขห่นึ่งถึงเก้าสุ่มตัวเลขจากเลขไหนถึงเลขไหน button
สุ่มตัวเลขจากเลขไหนถึงเลขไหนเนี่ยทางทีมงานตั้งค่าไว้ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยครับบางคนอาจอยากจะสุ่มตั้งแต่ห้าสิบห้าไปจนถึงสองร้อยยี่สิบอ่าหรืออ่ากิจกรรมนี้มีคนเข้าร่วมหนึ่งอ่าสองร้อยคนอ่าก็ตัวการสุ่มก็ต้องเป็นหนึ่งถึงสองร้อยใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นอ่าโหมดนี้ก็จะมาช่วยเรื่องนี้
โปรแกรมสุ่มตัวเลข but button สุ่มตัวเลขจากเลขไหนถึงเลขไหน
สุ่มตัวเลขจากเลขไหนถึงเลขไหนเนี่ยถ้าเรา enter เข้าไปปุ๊บเขาจะออโต้อยู่ที่ช่องตัวเลขช่องแรกทันที
โปรเลขเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า spin button editable blank
ก็ให้ใส่เฉพาะตัวเลขนะครับหนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโดยตัวเลขตั้งต้นเนี่ยคือตัวเลขช่วงที่น้อยกว่าอย่างเช่นเราต้องการที่เอ่ออย่างเช่นห้าสิบห้าอย่างที่ผมบอกอ่าเดี๋ยวนะครับ
Blank blank Num Lock on
ห้าสิบห้า
ห้าห้า
แล้วก็แท็บมาหนึ่งครั้ง
ห้าสี่ห้าเลขสุดท้ายตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เลขสุดท้ายที่คุณจะเป็นช่วงที่คุณใช้ในการสุ่มนะครับผมเออคุณใส่ลงไปอย่างเช่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เพราะอย่างเช่นห้าสิบห้าถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็แท็บมานะครับ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเริ่มสุ่มทันที button
จะมีคำว่าเริ่มสุ่มทันทีนะครับเราก็ space bar เริ่มสุ่มได้เลยก็จะเป็นการสุ่มในช่วงตั้งแต่ห้าสิบห้าจนถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ space bar ปึ้งเขาก็จะสุ่มให้ทันทีเนี่ยครับก็จะได้เจ็ดสิบสี่แล้วคุณสามารถสุ่มอีกครั้งเขาก็จะไม่เอาเจ็ดสิบสี่ละเป็นช่วงสุ่มตั้งแต่ห้าสิบห้าจนถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสี่ กำลังสุ่ม unavailable
เนี่ยแต่จะไม่มีเจ็ดสิบสี่
สองร้อยหกสิบเก้า
โอ้สองร้อยหกสิบเก้า เลย เหมือนกันครับ คุณต้องการที่จะเริ่มสุ่มใหม่ คุณก็เลื่อนลูกศรลงมาที่
Button สุ่มใหม่
สุ่มใหม่ก็จะเป็นการเออเหมือนการเคลียร์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ แล้วคุณก็จะมีประวัติ
ประวัติการสุ่ม colon heading level สาม
อ่า heading มาที่ประวัติการสุ่ม
เจ็ดสี่สองหกเก้า
โอ้เจ็ดสี่สองหกเก้าเลย โอ้ เดี๋ยวนะทำไม
สี่สองหกเก้า
เออ อ๋อ เขาไม่เว้นให้ผมนะ อันเนี้ย เออ เขาก็รวมมาเลยอือเดี๋ยวคงต้องแก้ในเวอร์ชันถัดไปเรื่องของผลประวัติการสุ่มให้ใส่คอมมาให้ด้วย
Button เลือกโหมดสุ่มใหม่
แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกโหมดสุ่มใหม่ Enter เลือกโหมดสุ่มใหม่
โปรแกรมสุ่มตัวเลข Document บัต
ไปที่โหมดสุดท้าย
Button สุ่มตัวเลขตามประสงค์
สุ่มตัวเลขตามประสงค์ อ่า ผมกด Enter ตึ้ง
โปรตัวเลขที่หนึ่งตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบ
โหมดสุดท้ายคือสุ่มตัวเลขตามประสงค์เนี่ย คือใส่ตัวเลขได้อิสระเลย ผมทางทีมงานนะครับ ผมและทางทีมงานใส่ช่องเปล่า ไว้ด้วยกันเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง
ตัวเลขที่หนึ่งตั้งแต่หนึ่ง
ตัวเลขที่หนึ่งเนี่ย เราสามารถเพิ่มตัวเลขทั้งหมดได้ เก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม โดยจะใส่ช่องเปล่ามาให้เนี่ยสองช่องก่อน อย่างเช่นตัวเลขที่หนึ่งใส่ได้ตัวตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตัวเลขที่หนึ่งผมใส่เลขเจ็ด
เจ็ด
อ่า แล้วก็แท็บมา
เจ็ดตัวเลขที่สองตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบ
ตัวเลขที่สองเนี่ยเอ้ย ลืมไปเมื่อกี้มีสามเออ มีเจ็ดแล้วมีสามอ่ะก็ใส่สามก็ได้
สาม
อ่า และแท็บมา
สามเพิ่มช่องใส่ตัวเลข button
เพิ่มช่องใส่ตัวเลข ผมกด enter ตึ้ง
ตัวเลขที่สามตั้งแต่หนึ่ง
ก็จะเป็นการเพิ่มช่องที่สามเข้ามาให้ ผมใส่เป็น เก้าร้อย
เก้าเก้าแปด
เก้าร้อยเก้าสิบแปด อย่างเงี้ย แต่แต่ละช่องห้ามซ้ำกันนะครับ ถ้าเราทำผิดกฎข้อบังคับของตัวมินิแอปตัวนี้แล้ว หรือมินิโปรแกรมตัวนี้แล้ว จะมีการแจ้งเตือนว่าคุณทำผิดอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโหมดสองและโหมดสามอ่ะถ้าเราต้องการเพิ่มช่องที่สี่ก็แท็บมา
เก้าร้อยเก้าสิบแปดเพิ่มช่องใส่ตัวเลข button
เพิ่มช่องใส่ตัวเลข enter ตึ้ง
ตัวเลขที่สี่ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า
อ่าอันนี้ผมอาจจะใส่เป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่
ห้า สี่ สี่
อ่า แล้วแท็บมาเพิ่มช่องที่ห้า
ห้าร้อยสี่สิบสี่เพิ่มช่องใส่ตัวเลข button
enter ตึ้ง
ตัวเลขที่ห้าตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยเก้าสิบหก
อ่า ใส่หก
สาม
เก้า อ่า หก สอง
สอง
หก สาม สอง เงี้ยเป็นต้น เมื่อเราต้องการสุ่มแล้วก็แท็บไป
หกร้อยสามสิบสองเพิ่มช่องเริ่มสุ่มทันที
แท็บไป
button
เริ่มสุ่มทันทีกับ ห้า ตัวเลขที่เราใส่ตามใจชอบลงไปเนี่ยได้เลยครับ enter ตึ้ง
สาม
นี่แหละครับ สาม ได้ ถ้าคุณ เอ๊ะ สาม อยู่ไหมครับ สาม อยู่ไหม สาม ไม่อยู่ สุ่มต่ออีก สี่ เลขที่เหลือ enter
กำลังสุ่ม unavailable ห้าร้อยสี่สิบสี่
ห้าร้อยสี่สิบสี่ ใครได้หมายเลข ห้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่ไหมครับ อยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ enter ซ้ำ
กำลังสุ่ม unavailable หกร้อยสามสิบสอง
หกร้อยสามสิบสอง อยู่ไหมครับ อ๋อ ชูมือขึ้นมาแล้วครับ หกร้อยสามสิบสอง อยู่ตรงนู้น เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ได้ไปเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีปุ่ม
Button สุ่มใหม่
สุ่มใหม่เหมือนเดิมด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถดูประวัติ แล้วก็
Button เลือกโหมดสุ่มใหม่
เลือกโหมดสุ่มใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ความสามารถของ เอ ไอ ละกันที่ทางชุมชน Game for All ที่ทางทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ รังสรรค์ให้กับเพื่อนๆเนี่ย เอ๊ะ เราพัฒนาได้แต่เกมเหรอ จริงๆ คุณสามารถรังสรรค์ สร้างสรรค์ เปิดจินตนาการให้พัฒนาออกมาเป็นโปรแกรม เป็นมินิแอป ให้ช่วยคุณทำงานต่างๆได้ ไม่ว่าคุณจะจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะใช้ในงานการศึกษาการประกอบประกอบอาชีพรวมถึงอื่นๆนะครับ นี่ทางทีมงานทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเออแค่โปรแกรมสุ่มเนี่ยเรายังจินตนาการต่อได้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราต้องการสุ่มแบบย่อยๆๆๆเราเราไม่อยากไปใช้ของคนอื่นเราทำเองได้ไหม และถ้าเพื่อนๆสังเกตถ้าเป็นคนสายตาเลือนลาง เราขยายผลของการสุ่มเนี่ยเนี่ยถ้าเราไปที่ปุ่ม
Button กระเพิ่มสุ่มอีกครั้ง button
สุ่มอีกครั้งปึ้ม
กำลังสุ่ม unavailable
ตัวเลขผลของการสุ่มตอนนี้
เก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ตัวใหญ่เบิ่มเทิมให้คนสายตาเลือนลางเห็นได้ชัดเจนด้วยครับผม ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ กับสุ่มตามใจชอบโปรแกรมสุ่ม สาม โหมดที่ทางทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ทำมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เอ ไอ ไม่ได้เขียนได้แค่เกมนะ บางคนถามว่ามันทำได้แค่เกมเหรอ ทำสิ่งอื่นๆได้ด้วยนะครับ อืม หรือใครที่พัฒนาอะไรมาแล้วอยากส่งมาให้ขึ้นในชุมชนของเราก็ลองส่งมากันได้นะครับ เผื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยให้อยู่ในชุมชนของเราชุมชน Game for All จากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที